กบกบเก่าพี่น้อง นี่ นี่ป่ะ ยังไงมัน โอ้ เกือบ นี่ เบ็ด สบายดีเนาะพี่น้องพบกับลูกสนายดีเนาะเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮากะ สิพามายามเบ็ดกบเนาะพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อเช้าเนาะเฮาก็ได้มายามเนาะเฮาได้ใส่เบ็ด ไว้เนาะ อยู่แคมป์น้องเนาะ อยู่หน้า บ่กะเบ็ดกะบ่หลายดอกพี่น้องประมาณสิบปลายหลังเนาะ เฮากำลัง มายาม เพราะว่าเมื่อคืนเฮาได้ใส่แล้วเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะเฮาสิถ่ายให้เบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ ว่าสิมานหรือบ่มานเนาะพี่น้องมาลุ้นนำกัน ว่าสิถืกจักโตหรือว่า บ่ได้จักโตเนาะ นี่ก็เป็นลังที่หนึ่งเนาะ เฮาได้ยามแม่นบ่ถืกเนาะพี่น้องเหยื่อก็ยังบ่ทันหลอนเนาะ โอเคเนาะ เฮาก็ย่าง จังไสบ่มีกบนี่ มีกบกินเลย นี่นี่ มาแล้วพี่น้อง เห็นปะ โอ้ถือเฉย เด้ กบกบเก่าพี่น้อง นี่ เห็นปะ ยังไงมัน โอ้ เกือบ นี่ เบ็ดเบ็ดอันนี้เฮานี่คักเลยพี่น้อง นี่ เห็นปะ ยามสองหลังถือตัวหนึ่งคือว่าคักพี่น้องเห็นปะ นี่ ปักใหญ่มัน กบกบเก่าพี่น้อง เก่ากบเก่า ถือกบเก่า สองหลังถือตัวหนึ่งเนาะพี่น้องยับสองหลังตัวหนึ่งว่าเขาได้ใส่สี่หลังในน้องตัวนี้เนาะ แก้มน้องเนาะพี่น้อง มันก็เป็นแก้มน้อง ตะกี้ก็มันอยู่คักหลาย โอ้บ่ บ่บ่หลอนเด้อพี่น้องตัวนี้ สงสัยบ่ยังมีกบเนาะ เห็นบ่ เขาใส่เขาก็เห็ดเป็นโพนเนาะพี่น้อง แก้มน้องเห็นบ่ ຍັງອີກຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄດ້ໃສ່ໄວ້ສີ່ຫຼັງ ເພາະວ່າເຮົາຈະໃສ່ໄວ້ໜອງຂ້າງນັ້ນນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິສຽບ ສຽບປານີ້ເນາະ ສຽບ ສຽບໃຫ້ປາມາກິນເນາະ ໃສ່ເບັດປາຕໍ່. ເຮົາພາໄປຢາມເນາະ ມັນຈະຍັງອີກຢູ່ ຢູ່ພາກນັ້ນເນາະ ຢູ່ຫ້ວຍ ພາກຫ້ວຍເນາະ ພາກຫ້ວຍກະຕິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜອງ ໜອງຂ້າງນັ້ນຈະໃຫຍ່ກວ່າຂ້າງເບື້ອງນີ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາໃສ່ຫຼາຍກວ່າປະມານເຈັດແປດຫຼັງເນາະ ເບື້ອງນັ້ນເນາະ ເບັດເຮົາມັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ເຮົາຈະໃສ່ຢູ່ພາກເບື້ອງນີ້ເນາະ ພາກເບື້ອງນີ້ກໍມີຖຽງເນາະ ມີຕູບຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີບ່ອນອົບຖ່ານເນາະ ສະຖານທີ່ອົບຖ່ານ ອົບໃບດັງເນາະ ຖ້າມີຜູ້ຊື້ກໍຂາຍເນາະ. ຖ່ານ ຖ່ານໄມ້ຫຼາຍຊະນິດເນາະນີ້ ເພາະວ່າໂຄກໄມ້ເນາະນີ້ເນາະ ເອົາມາອົບຢູ່ຂ້າງນີ້ ນີ້ ສະຖານທີ່ ເຮົາຈະອົບຖ່ານຂ້າງ ເປັນຕູບເນາະ ຢູ່ເບື້ອງ ເຮົາກໍໄດ້ໃສ່ໄວ້ຫ້າຫົກຫຼັງເນາະ ເບັດເນາະ. ງົວ ງົວກໍຢູ່ໃນຄອກເນາະ ສະຖານທີ່ອົບຖ່ານ ນີ້ໜອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາພາລົງໄປເບິ່ງເນາະ ພະຍາຍາມ ເຮົາໄດ້ໃສ່ໄວ້ ຊິໝານຫຼືບໍ່ໝານນຳກັນເນາະ ລຸ້ນ.
ຫຼັງທີສອງກໍຍັງຄືເກົ່າ ນີ້ ເຫຍື່ອຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີ ໄປລຸ້ນນຳກັນ ຫຼັງທີສາມ ທີສີ່ ໄປເລື້ອຍໆ ສອງຫຼັງແລ້ວ ສາມຫຼັງ ຫຼັງທີສາມກໍຄືເກົ່າ ສົງໄສຊິເສຍພາກນັ້ນເນາະ ຫຼັງທີສາມກໍຄືເກົ່າ ບໍ່ມີ ສົງໄສຊິໄດ້ພໍແຕ້ມໄດ້ພາກມັນ ທີສີ່ກໍຄືເກົ່າ ວ່າ ຫຼັງທີສີ່ກໍຄືເກົ່າ ເປັນຕາມີຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີແຂນກົບ ຫຼືວ່າມັນບໍ່ແດດບໍ່ເນາະ ສີ່ຄືເກົ່າ ທີຫ້າກໍເຫຍື່ອບໍ່ຫຼອນຄືເກົ່າ ໂອ້ໂຫ.
หาลังเลย ยังบ่ได้เห็นวีแววเนาะ สงสัยเสียให้ทางนั่นแหละ หาลัง หาลังบ่มีพอแต้มเนาะ หาลังละ ลังที่หกอะ บ่พอ คือเก่า ลังที่หกก็คือเก่า หกลังแล้วบ่ถือพอโตพี่น้อง ก็เบื่อนี่เราก็ได้ใส่ไว้แปดเก้าลังเนาะเก้าลัง ด้านใส่เบ็ดเฮาเนาะ ประมาณ สิบปลายลังเนาะ สามลัง สามลังแม่นแหละ พอเบ็ดเฮาตะกี้มันเฮาสิลายอยู่ มันเสียนำเนาะเฮาปาไว้อยู่นี่เนาะ เฮาลองมาใส่เบิ่งว่า สิได้บ่ ก็ได้อยู่บ่หลายเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะใส่ได้ถูกดีพี่น้องกบ เบ็ดเฮานี่เฮาเฮ็ดเองเนาะ ตัวนี้หั่น เฮากกล้านเฮ็ดลำไม้ล้านเนาะ การล้านเนาะตัวนี้เฮาเลาเอา ได้ประมาณ สองปีเลยเนาะพี่น้องเบ็ด สองปีนี่แหละใส่รอบสองปี เฮาเฮ็ดเอาเอาเหล็กจ่องมาเฮ็ดเนาะนี่ เห็นบ่ เวลาถือกบมัน มันบ่หลุดเนาะ นี่เฮาเจ็ดในเบิ่งเนาะ เห็นบ่ นี่ นี่ สรุปได้ทั้งเมื่อคืนกับมื้อเช้านี่เนาะ ได้บ่หลายสามตัว สองตัวสามตัว กบสามสองตัว สามตัวหน่อย เห็นบ่ อัดกบใหญ่เนาะมันเป็นกบใหญ่ เมื่อเช้าได้ตัวหนึ่งเมื่อคืนได้สองเนาะอยู่นี่พานี่ตัวหนึ่งพานี่ตัวหนึ่งขึ้น สามตัว นี่ก็เขียดหมูเนาะ เขียดตัว มาจับเอาขึ้นเห็นบ่